หลังจากที่เราเอาแป้งชั่งเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงฟูไปเท่าไหร่คะจำนวนช้อนดูช้อน
1 ช้อนชา
1 ช้อนชาค่ะเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้คือคลิปที่2แล้วเนาะ หลังจากนั้นก็คือร่อนแป้ง การร่อนแป้งนะคะ ใช้มืออุ้งมือนะคะ ตั้งเป็นฐานมั่นแล้วก็ใช้แป้งที่เราใส่เครื่องร่อนค่อยๆเคาะนะคะ แบบนี้เนาะ โอเค จากนั้นก็รอขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้คือวิธีการร่อนแป้งที่ถูกต้องนะคะ อย่าสั่นแหงได้ค่ะเดี๋ยวสิเฟียดของข้างโอเค
เดี๋ยวครูส่งให้อยู่ เอาไปเบิ่งเอา
โอเค อันนี้คือของทางนาแห้วนะคะ ดูหน้าตากันไว้นะคะ คือที่เหลือนี่จะเป็นเถ้าแก่นะคะ เจ้าของร้านเค้กนะคะ นี่ดูไว้นะคะจำหน้าตัวเองไว้ใน YouTube นะ อันนี้คือ ขั้นตอนร่อนแป้ง ถัดจากเมื่อกี้ที่เป็นอุปกรณ์เนาะ เทคนิคนะคะ การร่อนแป้งก็คือเพื่อให้ ของแห้งก็คือทั้งแป้งและผงฟูได้เข้ากัน แล้วก็เพิ่มอากาศเข้าไปในตัวแป้ง เพื่อให้วัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมอยู่ผสมเข้าไปในตัวแป้งแล้วจะทำให้ขึ้นฟูนะคะ ไม่หยาบกระด้าง ไม่เหนียว ไม่เหนียวจนแบบให้เค้กทำไมแข็งจังอะไรเงี้ยค่ะ โอเค